ท่านจะได้ตามความเป็นจริงคะแนนของท่านเป็นจริงแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อมีการแข่งขันก็ต้องมีคนแพ้มีคนชนะมีคนผิดหวังแล้วก็มีคนสมหวังนะคะก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าทั้งยี่สิบท่านคือผู้ที่สมควรได้รับการปรบมือเป็นกำลังใจค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะให้ทั้งยี่สิบท่านได้พักผ่อนด้านล่างนะคะเดี๋ยวเดินให้ คณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติได้ชมอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะลงไปพักผ่อนด้านล่างและรอฟังผลการตัดสินเข้าสู่รอบสองนะคะน้องตุ๊กคะ ขอเชิญหมายเลขหนึ่งค่ะ
ค่ะผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่งนางสาวปิยวรรณบัวแก้วค่ะ
ปิยวรรณบัวแก้วในชุมชนละหานทรายตลาดสดวัดโพไซทองร่วมกับวัดโพไซทองเป็นผู้ส่งเข้าประกวดนะคะ ขอเชิญหมายเลขสองค่ะ
ค่ะนางสาวจุฬาลักษณ์เงินงอกงามนะคะผู้เข้าประกวดหมายเลขสองส่งเข้าประกวดโดยชุมชนโคกงิ้วเหนือใต้ชุมชนโรงงานโรงเตาร่วมกับสำนักสงฆ์มุนีรัตนารามค่ะ
หากท่านพอใจกับผู้เข้าประกวดหมายเลขใดก็ปรบมือได้ตามอัธยาศัยนะคะกับหมายเลขหนึ่งค่ะด้านหน้าเวทีนะคะ มีดอกไม้หรือมีกำลังใจ สิ่งใดที่จะมอบให้ก็เชิญได้เลยนะคะเรียกว่าเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดทั้งยี่สิบท่านบนเวทีแห่งนี้ค่ะ
ค่ะต่อไปเชิญหมายเลขสามนะคะนางสาวลำพูทะเริงรำค่ะ จากองค์การบริหารส่วนตำบลละหานทรายร่วมกับวิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจค่ะ
ค่ะขณะนี้ด้านหน้าเวทีเป็นหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองนะคะหมายเลขหนึ่งปิยวรรณบัวแก้วหมายเลขสองจุฬาลักษณ์เงินงอกงามค่ะ ซึ่งท่านสามารถที่จะชมความงามเปรียบเทียบสองท่านนี้ได้เลยนะคะว่าท่านใดจะเหมาะสมเข้าสู่รอบสองนะคะ
ค่ะเชิญหมายเลขสี่ค่ะนางสาวเนตรนภาเนินสกุลนะคะชุมชนสนวนสะเดาร่วมกับโรงเรียนบ้านหนองละหานทรายสำนักสงฆ์พระผุดคงคารามเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ
ค่ะสำหรับด้านหน้าเวทียัง หมายเลขสองและหมายเลขสามนะคะอยู่ด้านหน้าเวทีค่ะเป็นสองท่านนี้ท่านสามารถเปรียบเทียบได้ทีละท่านละท่านนะคะว่า เอคู่นี้ใครเข้านะ เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะอาจจะไม่ตรงใจกับคณะกรรมการก็ได้แต่ว่าลองเดาใจกรรมการดูซิว่าท่านจะคิดเหมือนเราไหมนะคะก็ลองดูนะคะต่อไปนะคะ หมายเลขห้าค่ะเชิญค่ะ
ค่ะผู้เข้าประกวดหมายเลขห้านะคะนางสาวกวินาไขสารนะคะชุมชนโคกเก่าคุ้มฐานร่วมกับโรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษกเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ
ด้านหน้าเวทีสีสันชุด ใกล้เคียงกันนะคะสาวสวยสองท่านนะคะหมายเลขสามและหมายเลขสี่นะคะ ที่กำลัง หมุนตัวให้ท่านคณะกรรมการได้ชมว่าหน้าหลังเธอมีความสวยทั้งไม่ว่าจะมองด้านหน้าหรือด้านหลังนะคะ คณะกรรมการท่านได้พิจารณาอย่างถี่ถ้วนอีกครั้งนะคะ ต่อไปพบกับหมายเลขหกค่ะนางสาวชนานันท์ศรีสว่างปัญญากุลค่ะ
ค่ะสำหรับผู้เข้าประกวดหมายเลขหกนะคะชุมชนชนประทานเหนือใต้ กับสำนักสงฆ์ชนประทานผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ
ต่อไปพบกับหมายเลขเจ็ดค่ะ ครับเรามีเรื่องให้ท่านได้ตื่นเต้นเป็นบางครั้งนะคะท่านจะได้รู้สึกว่าเวทีนี้น่าสนใจทุกครั้งนะคะน้องแตนเมื่อกี้มุกใช่ไหมน้องแตนคะ ค่ะมุกเพื่อช่วย ผู้เข้าประกวดท่านแรกนะคะว่ามันลื่นนะคะน้องแตนไม่ได้สวม รองเท้าส้นสูงก็ยังเป็นปัญหาได้นะคะเพราะ เพราะมีอะไรคะเพราะว่าเราเอาหนังสือพิมพ์ชุบน้ำมันนะคะไว้บนเวทีเพื่อดักแมลงนะคะเนื่องจาก แมลงจะเยอะมากนะคะเรียกว่าเข้าหูเข้าตาเข้าปากได้นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้จำเป็นต้องเอาลงแล้วค่ะ
ค่ะและสำหรับผู้เข้าประกวดหมายเลขเจ็ดนะคะนางสาวจินีนาสายเครือดำชุมชนโรงเลื่อยโคกจำปีร่วมกับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเฉลิมพระเกียรติบ้านโรงเลื่อยส่งเข้าประกวดค่ะ
ต่อไปเป็นผู้เข้าประกวดหมายเลขแปดค่ะนางสาวจารุวรรณศรีวาค่ะ น้องหมายเลขแปดอายุสิบห้าปีเท่านั้นนะคะแต่น่ารักมากเลยค่ะ
ค่ะนางสาวจารุวรรณศรีวานะคะโรงแสนสุขเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ
สำหรับที่ด้านหน้าเวทีเป็นหมายเลขหกและหมายเลขเจ็ดนะคะสาวสวยสองท่านที่ด้านหน้าเวทีนะคะเพื่อให้ท่านคณะกรรมการได้พิจารณาอีกครั้งค่ะ หมายเลขต่อไปค่ะขอเชิญ หมายเลขเก้าค่ะ
กับผู้เข้าประกวดหมายเลขเก้านะคะนางสาวกันธิกาเมืองเดชนะคะปัจจุบันอายุสิบห้าปีเช่นเดียวกันนะคะชุมชนโคกเก่าคุ้มฐานกับโรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษกเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ
พี่เลี้ยงค่ะผู้ช่วยค่ะประกบข้างเลยนะคะรู้สึกจะเป็นกังวลมากเลยตอนนี้ตื่นเต้นนะคะแบบว่าทุกท่านก็ตื่นเต้นนะคะกังวลมากสงสัยปีหน้าจะต้องจำกัดความสูงของรองเท้าแล้วนะคะว่าไม่เกินสี่นิ้วนะคะ ต้องขอเพิ่มกฎตรงนี้ลงไปหน่อยนะคะท่าน คณะกรรมการและท่านผู้ จัดงานนะคะเพราะว่ารองเท้าสูงแล้วเป็นปัญหามากเลยนะคะ <laughs> เรียกว่าสูงมากนะคะเรียกว่า ส้นตึกหนีน้ำก็แล้วกันนะคะ
ค่ะก็น่าเห็นใจนางงามหลายๆท่านนะคะคงต้องแบกภาระหนักในค่ำคืนวันนี้ไปอีกนานพอสมควรนะคะกว่าจะเสร็จสิ้นการประกวดนะคะ
ค่ะต่อไปพบกับผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบค่ะนางสาวสุนารีบุญเฮงค่ะ
ค่ะสำหรับหมายเลขสิบนางสาวสุนารีบุญเฮงนะคะชุมชนโคกงิ้วเหนือใต้ชุมชนโรงงานโรงเตาร่วมกับสำนักสงฆ์มุนีรัตนารามเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ
สำหรับปัญหารองเท้าสูงมากแล้วมัน ไม่เคยชินนะคะน้องตุ๊กมันจะเป็นปัญหาในการเดินมากๆเลยนะคะเพราะว่ารองเท้า เรียกว่าสูงถึงประมาณเจ็ดนิ้วแปดนิ้วกันเลยทีเดียวนะคะเรียกว่าสูงเยอะมากเพราะฉะนั้นการทรงตัวอาจจะมีปัญหาเพราะว่าต้องยิ้มแล้วต้องหน้ามองไปที่ผู้ชมแต่ว่า พื้นไม่ได้ดูนะคะ
กังวลอยู่กับรองเท้านะคะเวลาเราเราสองคนจะต้องหามาใส่บ้างแล้วเผื่อจะเพิ่มความสูง
ค่ะ <laughs> เอาละค่ะต่อไปพบกับผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบเอ็ดค่ะนางสาวนริศราอ่อนน้ำคำค่ะ
ค่ะสำหรับผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบเอ็ดนะคะนางสาวนริศราอ่อนน้ำคำนะคะ วิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์หน่วยจัดโรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษกนะคะเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ
ต่อไปผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบสองนะคะนางสาวชวีวรรณยิ่งยอดค่ะ
ค่ะสำหรับผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบสองนางสาวชวีวรรณยิ่งยอดนะคะชุมชนโรงเลื่อยโคกจำปีร่วมกับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเฉลิมพระเกียรติบ้านโรงเลื่อยเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะคุณแอมที่อยู่บ้านโคกไม้แดงนะคะให้ไปรับลูกที่รถด้วยค่ะ คุณแอมบ้านโคกไม้แดงนะคะให้ไปรับบุตรของท่านที่รถด้วยค่ะขอบคุณค่ะ ต่อไปท่านจะได้พบกับหมายเลขสิบสามนะคะนางสาวพัชรีอาจหารค่ะเชิญค่ะ
ค่ะสำหรับหมายเลขสิบสามนะคะนางสาวพัชรีอาจหารนะคะวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์หน่วยจัดโรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษกเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ
ต่อไปสาวหมายเลขสิบสี่นะคะนางสาวเกศสุดาอัญชัยศรีค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปหมายเลขสิบสี่นางสาวเกศสุดาอัญชัยศรีนะคะ ชุมชนหนองปือเหนือใต้ร่วมกับโรงพยาบาลละหานทรายโรงเรียนบ้านละหานทรายเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะน้องแอนวิภาดาเหล็กลิ่ม คุณแม่ไปรอที่รถแล้วนะคะให้ไปให้ไปที่รถด้วยน้องแอนวิภาดา